รายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความสำเร็จของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ที่ได้ดำเนินการวิจัย จนสามารถผลิตชนวนหัวกระทบแตกไวถ่วงเวลาสำหรับลูกระเบิดยิงจากเครื่องยิงลูกระเบิดแบบหน่วงเวลาด้วยกลไกทางกล เพื่อใช้งานในกองทัพในการผลิตขึ้นมาได้เองนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งต่อกองทัพและประเทศชาตินะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเกือบ สี่สิบ ชิ้นที่เห็นอยู่นี้คือชิ้นส่วนหรือองค์ประกอบของชนวนหัวกระทบแตกไวถ่วงเวลาสำหรับลูกระเบิดยิงจากเครื่องยิงลูกระเบิดที่ทางกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารได้คิดค้นวิจัยและผลิตขึ้นมา ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบุว่าชิ้นส่วนประกอบของชนวนหัวกระทบแตกไวถ่วงเวลานี้จะมีอยู่หลายประเภททั้งชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียม สแตนเลส หรือองค์ประกอบที่สำคัญอย่างสปริง ซึ่งเป็นตัวช่วยในการปลดการทำงานของชนวน
ในส่วนของการผลิตชนวนหัวเนี่ยมันจะมีตัว วัสดุเนี่ยหลายๆประเภทเช่นอลูมิเนียม เหล็กที่เป็นพวกสแตนเลสนะครับเอามาใช้ในการผลิตนะครับซึ่งในส่วนขององค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยก็ได้ได้แก่ในส่วนของสปริงนะครับซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในการปลดการทำงานของชนวนนะครับ วัสดุที่ใช้มาใช้ในการบรรจุวัตถุระเบิดนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุระเบิดของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งสิ้นสี่ชิ้นส่วนด้วยกันนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญรวมไปถึงตัวสปริงที่ช่วยในการทำให้เกิดการหมุนเป็นพวก torsion spring สปริงแรงบิดนะครับ
ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารได้เล่าถึงที่มาที่ไปในการผลิตชนวนหัวนี้ว่าทางศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้เริ่มวิจัยและพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเป็นการวิจัยร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องแต่กว่าจะประสบผลสำเร็จต้องใช้เวลาในการวิจัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงจะได้การรับรองจากคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหม ซึ่งหลังจากนี้จะนำชนวนหัวมาประกอบเป็นลูกระเบิดยิงที่ครบนัดแล้วส่งต่อให้กับกองทัพใช้งานต่อไป
เราเนี่ยได้รับการรับรองกมย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ในส่วนของการรับรองเนี่ยเราก็ได้เชิญ คณะที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือ ในส่วนของสรรพาวุธที่ที่มีส่วนส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะครับเข้ามาชมในเรื่องของกระบวนการในการผลิตซึ่งมีทั้งขั้นโรงงานการทดสอบในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็การทดสอบภาคสนามซึ่งซึ่งซึ่งทั้งสามส่วนเนี่ยถูก ได้ถูกมีการทดสอบแล้วก็มาดูมาเยี่ยมชมแล้วก็ผ่านกระบวนการพวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะครับคือก็ขั้นตอนต่อไปนี้ก็เราจะเอาชนวนหัวตัวนี้มาประกอบรวมเป็นลูกระเบิดยิงที่ครบนัดแล้วก็ส่งให้กับกองทัพเพื่อไปใช้งานต่อไปครับ
การที่ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธสามารถผลิตชนวนหัวขึ้นมาเองได้แน่นอนว่าย่อมเป็นผลดีต่อกองทัพและประเทศโดยเฉพาะการทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนภายในประเทศ
เงินที่เราซื้อเมื่อก่อนต้องซื้อจากต่างประเทศเราก็ไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องใช้ละเราไม่ได้เอาเงินตราออกออกต่างประเทศแต่เราใช้ทำกันเองภายในประเทศเงินก็จะหมุนเวียนส่วนหนึ่งที่เราใช้เงินตรงนี้คือเงินทุนหมุนเวียนนะครับก็จะมีกำไรเกิดขึ้นกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะส่งกลับคืนเข้าสู่กระทรวงการคลังเพื่อให้กระทรวงการคลังเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในมิติต่างๆของประเทศชาติต่อไปนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยครับเอาซอสที่อยู่ในในประเทศเราที่เป็นคนทำเนี่ยเขาก็จะได้งานจากสิ่งเหล่านี้เอาไปทำให้เศรษฐกิจมันในประเทศเราเนี่ยหมุนเวียนแล้วก็ได้เงินตราเข้ามาแล้วก็ทำให้คนของเราเนี่ยมีงานทำต่อเนื่องนะครับ
และที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของความมั่นคงด้านการทหารและการป้องกันประเทศซึ่งถ้าหากเกิดวิกฤตใดๆขึ้นมาก็เป็นที่แน่นอนว่ากองทัพจะมีชนวนหัวใช้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ประสบปัญหาการขาดแคลน ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป